หมอดึงชีวิตชายฮ่องกงหลุดพ้นจากโลงศพ จนรอดชีวิตฝ่าวิกฤตมะเร็งระยะสุดท้าย
ผมเป็นผู้ป่วยมะเร็งโพรงหลังจมูกระยะสุดท้าย โชคดีมากที่ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ผมตัดสินใจมาที่โรงพยาบาลฟูด้า หลังจากรักษาให้คีโมเฉพาะจุดไปหกครั้ง ผมก็ผ่านจากระยะที่อาการทรุดหนัก เข้าสู่ระยะการฟื้นตัวในตอนนี้ ครั้งนี้ที่กลับมาตรวจติดตาม ผมได้ทำการตรวจแพทย์สแกน ผลที่ออกมาทำให้ทั้งผมและคุณหมอพอใจมาก เพราะว่าเซลล์มะเร็งน่าจะถูกกำจัดไปแล้วถึง เก้า ส่วนจาก สิบ เหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง จุด ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเซลล์มะเร็ง แต่คุณหมอผู้ดูแลหลักของผม คือผู้อำนวยการสวีจงหยวน กังวลว่าในอนาคตอาจมีการกลับมาเป็นซ้ำได้ จึงวางแผนให้ผมรับการรักษาด้วย พี ดี วัน พร้อมกับการรับประทานยาเคมีบำบัดทางปาก ครั้งนี้ผมยังได้นำโล่คริสตัลสองชิ้นมามอบให้ด้วย ชิ้นหนึ่งมอบผู้อำนวยการสวี อีกชิ้นหนึ่งมอบผู้อำนวยการสวีและทีมงานของเขา เพื่อขอบคุณสำหรับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด โรงพยาบาลฟูด้าได้มอบโอกาสให้ผมเกิดใหม่อีกครั้ง ผมบอกกับคุณหมอผู้ดูแลของผมว่า คุณคือคนที่คุณช่วยดึงผมกลับมาจากโลงศพ ในตอนนั้นมะเร็งทำให้ผมต้องกินยาแก้ปวดทั้งวันทั้งคืน ก็ยังไม่หายเจ็บ แม้กินยาตลอดเวลาก็ยังไม่ระงับความเจ็บปวดได้ แต่ตอนนี้คุณภาพชีวิตของผมดีขึ้นแล้ว ก่อนหน้านี้ผมเคยน้ำหนักลดไป ยี่สิบ กิโลกรัม ตอนนี้น้ำหนักกลับคืนมาแล้ว สิบ กิโลกรัม การมองเห็นก็กำลังค่อยๆ ฟื้นตัวกลับมามองเห็นได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ความสามารถในการเคี้ยวอาหารก็ดีขึ้นกว่าก่อน อย่างน้อยเส้นประสาทไตรเจมินันบนใบหน้า ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เจ็บรั้งตลอดเวลาแล้ว เมื่อก่อนปวดไม่หยุดเลย แต่ตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว มีเพียงความรู้สึกตึงๆ อยู่บ้าง โดยรวมถือว่ากำลังฟื้นตัวทีละขั้น การรักษาด้วย พี ดี วัน สำหรับผมแทบไม่มีผลข้างเคียง ระหว่างการรักษา แทบไม่รู้สึกถึงความไม่สบายอะไรเป็นพิเศษ ผมหวังว่าผู้ป่วยมะเร็งโพรงหลังจมูกทุกคน อย่าคิดว่ามะเร็งโพรงหลังจมูกระยะสุดท้ายรักษาไม่ได้ จริงๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นระยะสุดท้ายหรือระยะลุกลาม ก็ยังมีโอกาสได้รับการรักษาที่ช่วยให้ฟื้นตัวได้ดี เพราะผมป่วยเป็นมะเร็งโพรงหลังจมูกมา สาม ปีแล้ว ตลอด สาม ปีนี้ผมรักษาด้วยยาสมุนไพรจีน ร่วมกับการบำบัดเซลล์ภูมิคุ้มกัน แต่ก็ไม่สามารถควบคุมโรคได้เลย ต่อมาผมจึงมาที่โรงพยาบาลฟูด้า ที่นี่ไม่เพียงใช้เคมีบำบัดทั่วไป แต่ใช้การรักษาแบบเฉพาะจุดผ่านเส้นเลือด ก็สามารถรักษามะเร็งโพรงหลังจมูกของผม จนได้ผลฟื้นตัวประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทำไมผมถึงไม่ไปรักษาที่ฮ่องกงล่ะ ตอนปี สองพันยี่สิบสอง ตอนผมไปรักษาที่ฮ่องกง ผมบอกว่าผมอยากใช้การรักษาแบบแพทย์แผนจีน คำพูดแรกของคุณหมอคืออะไรล่ะ ถ้ากินยาจีน คุณตายแน่ๆ ไม่ทำรังสีบำบัดก็ต้องตายแน่นอน ผมรู้สึกว่าแพทย์ไม่ควรสื่อสารกับผู้ป่วยแบบนี้เลย แต่ทุกครั้งที่ผมกลับมาที่โรงพยาบาลฟูด้า นี่เป็นครั้งที่ผมเข้าพักรักษาครั้งที่หกแล้ว เวลาเจอนางพยาบาลกลับรู้สึกอบอุ่นเหมือนคนคุ้นเคย พอผมกลับมาปุ๊บ พวกเธอก็จะทักว่าลุงกลับมาแล้วนะ คุณหมอรู้ว่าผมกลับมาตรวจติดตาม ก็จะรีบเข้ามาในห้องผู้ป่วยทันที ถามอย่างละเอียดว่าอาการยังโอเคไหม มีที่ไหนไม่สบายบ้างไหม ทำให้รู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเอง ดังนั้นผมคิดว่าการเป็นมะเร็ง อาจมีสาเหตุการเสียชีวิตอยู่ สาม แบบ แบบแรกคือตกใจจนเสียชีวิต แบบที่สองคือเสียชีวิตจากการรักษาที่มากเกินไป แบบที่สามคือเสียชีวิตจริงๆ จากโรคโดยตรง ดังนั้นเมื่อทุกคนตรวจพบโรคนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือเผชิญหน้าด้วยใจที่มองโลกในแง่ดี และหาทีมแพทย์ที่ถูกต้องและเหมาะสมกับตัวเอง คุณได้รับการรักษาที่ได้ผลดี และที่สำคัญ แม้ต้องอยู่ร่วมกับมะเร็งเป็นระยะยาวก็สามารถทำได้ ดังนั้นผมหวังว่าผู้ป่วยมะเร็งโพรงหลังจมูกทุกคน เมื่อดูวิดีโอนี้แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการรักษาใจให้มองโลกในแง่ดีต่อโรคของตัวเอง มะเร็งจริงๆ แล้วไม่ใช่โรคร้ายแรงถึงตายเสมอไป ให้มองว่าเหมือนโรคความดันสูงหรือเบาหวาน ซึ่งเป็นโรคเรื้อรัง และเผชิญหน้าด้วยจิตใจที่พร้อมรักษาอย่างต่อเนื่อง มาตรวจรักษาหรือติดตามผลตรงเวลา โดยพื้นฐานก็สามารถมีชีวิตที่ดีได้ คุณภาพชีวิตก็สามารถดีได้ อย่าท้อหรือยอมแพ้เด็ดขาดครับ
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด